แพ็กเกจที่เขาจะใส่มามันก็จะเป็นอย่างนี้นี่นะคะนี่นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สมานเป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมเอ่ย
สบายดี
ช่วงนี้น้ำท่วมไหมคะ
น้ำพึ่งลดครับ
น้ำเพิ่งลดใช่ไหมคะอาจารย์สมานวันนี้คือพี่จุ๋มเนี่ยได้ผ้าไอ้หนังสือผ้าเขมรนะมาจำนวนค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ได้ข่าววงในมาว่าเขาปิดตำนานก็คือว่าเขาจะไม่ผลิตอีกนานเลยอีกนานมากๆเลยก็คือได้มาประมาณ ห้าหกสิบ เล่ม <laughs> น้อยไปหน่อยเนาะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านสู่รายการรสนิยมผ้าโบราณภาคพิเศษนะคะวันนี้เราจะมา ในรูปแบบใหม่กันเนาะวันนี้เราจะมาเมาส์มอยกันเรื่องของหนังสือเล่มหนึ่งนะคะดิฉันได้หนังสือเล่มนี้มาจาก อ่าญี่ปุ่นนะคะเป็นหนังสือมหาเทพเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะนี่ หนังสือเล่มนี้ค่ะ สวยไหมคะอันนี้คือแพ็กเกจที่เขาจะใส่มามันก็จะเป็นอย่างนี้นี่นะคะนี่นะคะ นี่เดี๋ยวดิฉันดิฉันเอาแบบที่มันที่ที่ที่เราถอดออกมาแล้วเนาะที่เราถอดออกมาละ ให้ดูก่อนนะคะ หนังสือเล่มนี้ชื่อหนังสือ The Textile of Cambodia นะคะเล่มนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเล่มที่มหาเทพมากและใครๆควรจะต้องมีไว้นะคะผู้ที่ผลิตหนังสือเล่มนี้ออกมาเนี่ยนะคะเป็นของฟุกุโอกะอาร์ตมิวเซียมนะคะของจริงต้องมีอันนี้ค่ะไม่ทราบว่าเห็นไหมเอ่ยนน่าจะเห็นอยู่นะคะฟุกุโอกะอาร์ตมิวเซียมนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนื่องจากว่าดิฉันไม่ถนัดในภาษาเขมรนะคะหรือการออก accent เนี่ยหรือเราจะได้ความรู้อะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้เลยเรา phone in หาคนคนหนึ่งกันดีกว่านะคะเดี๋ยวเราจะโทรหาคุณสมานกันเลยฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สมานเป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมเอ่ย
สบายดี
ช่วงนี้น้ำท่วมไหมคะ
น้ำพึ่งลดครับ
น้ำเพิ่งลดใช่ไหมคะอาจารย์สมานวันนี้คือพี่จุ๋มเนี่ยได้ผ้าไอ้หนังสือผ้าเขมรนะมาจำนวนค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ได้ข่าววงในมาว่าเขาปิดตำนานก็คือว่าเขาจะไม่ผลิตอีกนานเลยอีกนานมากๆเลยก็คือได้มาประมาณ ห้าหกสิบ เล่ม <laughs> น้อยไปหน่อยเนาะแต่การันตีได้ว่าหมดแล้วไม่เหลือแล้วนะคะตอนนี้อยากให้อาจารย์สมานอาจารย์สมานมีหนังสือเล่มนี้อยู่เนาะตอนนี้หนังสืออยู่ใกล้ตัวมั้งไหมคะ
อ่าอยู่ใกล้อยู่ครับ
อ่าอยู่ใกล้อยู่นะคะเดี๋ยวขอรบกวนให้ความรู้กันนิดๆหน่อยๆนิดนึงนะคะอยากจะทราบนิดนึงนี่เห็นไหมครับพอเปิดมาเรื่องตื่นเต้นก็มาเลยค่ะคือหน้าหน้าหกหน้าเจ็ดหน้าหกหน้าเจ็ดเนี่ยมันคือกี่ทอผ้าใช่ไหมคะอันเนี้ย
อ่าเป็นกี่แบบเขมร
อันนี้ เป็นกี่แบบเขมรใช่ไหมคะกี่แบบนี้คือเหมือนแตกต่างจากกี่ไทยตรงไหนคะกี่ลาวกี่ไทยหรือกี่ภาคเหนือหรือยังไงคะแต่ดูจาก body แล้วน่าจะยาวมากเลยนะคะเนี่ย
ไม่ต่ำกว่าสองเมตรห้าสิบความยาว
โห
ถ้าถ้าเป็นกี่กี่ใหญ่นะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกี่ปกติจะจะยาวหน่อยเพราะว่าการขึงเครือของกี่แบบเขมรเขาเขาจะวางเป็นแนวราบตรง
อื ม แต่ผ้าในในในเล่มนี้มันเหมือนกับว่าโอ้โหมันแบบมหาเทพจริงๆเลยนะ
คือ
พอเห็นปุ๊บมันสตันเลย
คือ ในในภาพถ้าอยากเห็นของจริงก็คืออยู่พิพิธภัณฑ์พนมเปญ
ค่ะ เป็นเป็น
จะเป็นจะเป็นพื้นพื้นไอจะเป็นอ่าในหน้าเจ็ดเนี่ยจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์พนมเปญ
เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอดูหน้าเจ็ดก่อนสิหน้า
จะเป็นอีแกะสลักสวยงาม
อ๋อ เป็นกี่ใช่ไหมคะ หน้าเจ็ดที่เป็นรูปรูปหน้าเหมือนสิงหน้าเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ของจริงจะอยู่พิพิธภัณฑ์พนมเปญ
อืม โอเคค่ะ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวฉันจะต้องตามไปดูนิดนึง อาจารย์สมานคะรบกวนเปิดหน้าที่สิบสองนิดนึงได้ไหมคะ ปีดานนี่เราไม่ค่อยเจอปีดานเป็นรูปลักษณะอย่างนี้ อันนี้คือเป็นกัณหาชาลีชูชกหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่เป็นพระเวสสันดร
พระเวสสันดร
เป็น
โอ้อันนี้โลดจริงนะคะ
เป็นเรื่องราวของพระเวสสันดร
สีสวยมากเลยอะแล้วภาพภาพนี่แบบหูอย่างเยอะเลย นี่นี่นี่ดูหน้าสิบสี่สิบห้าก็เป็นเรื่องของพุทธประวัติเหมือนกันนะคะ มีรูปช้างมีรูปอะไรต่างๆนานา แต่รูปหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างรูปเยอะมากเลยนะ คือมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ บางอันเราก็อ่านไม่ออกเลยนะคะ แต่เออรู้แค่ว่าโอเคมันเป็นผ้าโชว์คือเป็นผ้า hanging นะคะอันนี้เขาจะเขียนไว้
หน้าสิบสี่สิบห้าก็ก็ยังเป็นพระเวสสันดรอยู่สิบสี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้านะคะ อ๋อใช่ใช่ แล้วสิบหกสิบเจ็ดนี่ล่ะคะ เด็ดจริง สิบหกสิบเจ็ดนี่ขนลุกเลย
สิบหกก็จะเป็นลายเจดีย์หรือธาตุถ้าเราหรือไทยก็จะเรียกธาตุเนาะ
ธาตุค่ะ
ไอ้ธาตุใส่กระดูกเนี่ยเอออันเนี้ย
ค่ะ แล้วแล้วสิบเจ็ดล่ะคะ
สิบเจ็ดก็จะเป็นพุทธประวัติ
อ๋อ เป็นพุทธประวัติเหมือนกัน ใช่ไหมคะ
เป็นเป็นฉากต่างๆของพระพุทธเจ้ามีทั้งประสูติออกไปบวชออกไปผนวด
เป็น ค่ะ อู้อันนี้อันนี้สวยจังเลย เออรบกวนอ่าอาจารย์สมานเปิดหน้าสิบอ่ายี่สิบสองนิดนึงได้ไหมคะยี่สิบเอายี่สิบสองนี่แปลกมาก นี่ดู
ยี่สิบสองก็จะเป็นฉากออกไปผนวดเหมือนกัน
อ๋อ เป็นฉากของการผนวดใช่ไหมคะ
แล้วก็สำคัญคือทอแบบร่ายไปด้านเดียว
ใช่มันเป็นหมีร่ายอันนี้คือ
เป็นหมีร่าย
คือ คือค่อนข้างจะสวยมากเลย
จะมีแบบว่าทอกลับนิดนึงช่วงช่วงริมริมผืนนอกนั้นจะทอไปด้านเดียวหมดเลย
ค่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็น hanging มันจะเป็นปีดานค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ไม่เคยเห็นเลย หน้าที่สามสิบสี่ อัน อันนี้ยังอยู่อยู่
ครับ
อ่า อันนี้นุ่งได้ไหม หรือว่ายังจะเป็นในสกุลของปีดานอยู่คะ สวยมาก
เป็นกลุ่มของปีดานอยู่แต่ว่าถ้าถ้าตามจริงๆก็คือไม่ควรนุ่ง
อ่า ค่ะ อันนี้เป็นลายอะไรคะ เป็นนกยุงใช่ไหมคะ หรืออะไรเอ่ย
เป็นสัตว์หิมพานต์
เป็นสัตว์หิมพานต์ใช่ไหมคะ
เป็นสัตว์หิมพานต์แล้วก็จะเทินเครื่องสักการะ
อืมอันนี้เก๋และแปลกมากเลย
บนหลัง
แล้วควรจะสมานเปิดหน้าสามสิบหกนิดนึงได้ไหมคะ หน้าสามสิบหกกับสามสิบเจ็ดมันจะมี มัน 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 มันจะมีผ้า ผ้าที่นุ่งได้ด้วย แล้วก็เป็นอันนี้ด้วยเนี่ย อันนี้สวยจังเลย หน้าสามสิบหกนี่คืออะไรคะ
ได้ได้คือ สามสิบหกก็จะเป็นสัตว์หิมพานต์เหมือนเหมือน
สัตว์หิมพานต์เหมือนกัน
เหมือนหน้าเหมือนหน้าเมื่อกี้สัตว์หิมพานต์แล้วก็เทินเทินเครื่องสักการะ
แต่สวยจริงค่ะ อื
แล้วก็จะมีผืนเล็กๆข้างๆก็จะเป็นผ้าจาบ
ม เป็นผ้าจามสองผืน อ่า นี่ก็เด็ดนะคะ ดิฉันมีค่ะ ดิฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดนะคะ เรื่องพวกนี้
สองผืนผ้าจาบนี้นุ่งได้
นุ่งได้ สวยจริงค่ะ ลายหน้าพงหน้าพัน โอ้โห สารพัดอย่างเลย แล้วมีอันไหนหน้าไหนที่แบบว่ามันเหมือนเป็นลายท็อปฮิตมั่งคะ อุ้ย เดี๋ยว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  ตายละ ขอหน้า ห้าสิบสี่กับห้าสิบห้านิดนึงได้ไหมคะเหมือนม้ายูนิคอร์นเลยอะอันนี้มันคืออะไรเอ่ยอันนี้แปลกอันนี้แปลก
ห้าสิบสี่
เห็นไหมคะมันจะมีลายม้า
เป็นเป็นหน้าหัวแหลม
เป็นลากหัวแหลม
ม้าหน้าหัวแหลมกับกับม้า
ค่ะอันนี้อันนี้เราก็ไม่ค่อยพบไม่ไม่ค่อยเจอจริงๆเลยค่ะนี่จะแบบมันเป็นแบบ masterpiece อันนี้นุ่งได้ไหมคะ
น่าจะได้อยู่เพราะเป็นเป็นลายหน้า
ค่ะเพราะว่ามันไม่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 ได้มีเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนาเข้ามาใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นเกี่ยวกับ พุทธศาสนาหรือ
ค่ะ
พุทธประวัติพระเวสสันดรเนี่ยไม่ควรนุ่ง
ค่ะ ค่ะโอ้โหนี่แต่จะบอกก่อนนะหนังสือเล่มนี้รูปเยอะเยอะจริงเยอะจริงๆเลยอ่าอาจารย์สมานคะรบกวนหน่อยอุ๊ยแต่แล้วเราเจอลาย top hit ค่ะของหน้าหกสิบหกกับหกสิบเจ็ดนี่ ลาย top hit
หก หกกับหกเจ็ดภูมิเพลิง
ใช่
พนมเพลิง
พนมเพลิงหรือกลุ่มเพลิงนะคะรอเรือต้องชัดเจนนะคะโอ้อาจารย์สมานเดี๋ยวรบรบกวนถามนิดนึง
ก็ ว่าพื้นเขียวจะหายากกว่า
อ้าวเหรอคะ
แบบอีกใช่พื้นเขียวจะจะยากกว่าแบบพื้นไม่ไม่ใช่สีเขียวนะสีเขียวจะหายากหน่อย
ค่ะ อันนี้แหละค่ะที่ที่อยากจะถามอาจารย์สมานอาจารย์สมานตอบพอดีเลยคือแบบคาใจแต่นี่สีแบบสีมันแบบพุ่งจริงๆเลยอะแล้วก็อันนี้จะเป็นสกุลจามหรือหรือว่าเป็นอาเขมรปกติคะหน้าเจ็ดสิบสี่กับเจ็ดสิบห้าค่ะ
เป็นจาม
เป็นจามเหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้สวยจังเลยอะดูเหมือนเรียบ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 ง่ายๆนะคะอันนี้เดี๋ยว
แต่ว่าจิต งานค่อนข้างจะมัดละเอียดเพราะลายเล็กมาก
อืมอุ๊ยอันนี้ก็ไม่เคยเห็นจังเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวนะอยากได้ผืนนี้หน้าหน้าเจ็ดสิบเก้าค่ะนี่นี่ทำไมมันมีกลวยเชิงน่ารักจังเลยอะกลวยเชิงสองชั้นน่ะ ไม่ไม่ไม่ค่อยพบเจอนี่เห็นไหมคะมีกลวยเชิงสองชั้น
ลายค่อนข้างเล็กลายค่อนข้างเล็ก
อืม
มองเหมือนเหมือนจะเป็นลายประกายพลึกนะลายเล็กๆเป็นไอ้
ค่ะอื ม
ลายประกายพลึก
ประกายพลึกนะคะแต่ตรงตรงตรงกลวยเชิงด้านข้างมันไม่เหมือนกันไงแต่เห็นแล้วก็ชอบนะอันนี้สวยดูเรียบหรู
ครับ ลายกลุ่มเดียวกันแต่ใส่อยู่ที่เจือยใส่ต่างกันนิด
อ่าเอาล่ะเดี๋ยวเราขอถามอาจารย์สมานเป็นความรู้หน่อยนะคะหน้าแปดสิบสามมันเป็นลายมันเป็นลายของปกหนังสือเลยอ่ะ
ใช่
อันอันนี้เราจะเรียกลายอะไรคะถ้าเป็นภาษาภาษาเขมรภาษาอะไรอย่างเงี้ยเราจะเรียกว่าอะไรดีอ่ะ
มันก็ละไอมีหลายลายประกอบกันนะมีทั้งดอกไม้มีทั้งตัวเกล็ดหน้าแต่ว่าวางลายเป็นแบบซิกแซก
ค่ะ หน้าแปดสิบสี่ผืนที่หกสิบห้าเด็ดแบบโอ้ไม่ได้แล้วต้องรีเมคทนไม่ได้แล้วค่ะมือสั่นกี่ต้องลั่นแล้ว <laughs> อันนี้ลายอะไรอะคะเป็นผ้าปูมค่ะใช่มันพอจะทราบเรื่องลายไหมคะเทคโนโลยีเทคนิคดูมันแพรวๆดีจังเลยอะสีมันสวยมาก
เป็นผ้าปู คือเขาก็เอาลายเล็กๆเนาะมาประกอบให้มันเป็นลายใหญ่ขึ้นน่ะ
อืมอ๋อส่วนหน้า หกสิบแปดเนี่ยมันเหมือนสรงเลยอันนี้เป็นสรงหรือว่าเป็นผ้าผ้านุ่งผู้หญิงคะ
หน้าไหนนะครับ
หน้าไอ้แปดสิบหกค่ะ
แปดสิบหกเป็นมัดหมี่จาม
เป็นมัดหมี่จามค่ะอันนี้มีผู้หญิงนุ่งได้ผู้ชายนุ่งได้ใช่ไหมคะ
ใช่นุ่งได้
อืมอันนี้คือสีสวยมากเลยโอ้โหแต่ผ้าเยอะมากเลยอุ๊ยมันมีประเภทแบบแบบสวยๆเอางี้ดีกว่าไม่พูดมากนะใครอยากได้หนังสือนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวถามมาได้เลยค่ะจะบอกเราคงราคาไว้ให้เลยนะคะว่ามันมีอะไรบ้างอุ๊ยอีกอัน อันเนี้ยเอ่ออาจารย์สมานค่ะขอถามนิดนึงนะคะหน้าหนึ่งร้อยเนี่ยตัวนี้มันคือผ้าอะไร
ถ้าถ้าทางถ้าทางเราก็เป็นยกดอกเนาะแต่ว่าทางเขมรก็เรียกระเบิด
ค่ะ ระเบิกนะคะอยู่ในสกุลระเบิกโอเค เดี๋ยวเราจะดูแลแล้วส่วนพวกหน้า
แต่ถ้าเป็น เป็นยกมันมันก็จะมียกยกด้วยไหมกับยกด้วยพวกดิ้นเนาะอันนี้นะจะเป็นยกไหม
ค่ะ ค่ะยกไหม อาจารย์สมานคะหน้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสอง ร้อยสามเป็นต้นมาเนี่ยอันนี้คือเป็นผ้าในใช้เกี่ยวกับอะไรคะ
ถ้าเป็นผืนเล็กๆก็จะเป็นอ่าผ้าปกหัวอ่า
ผ้าปกหัวของชาวจามุสลิมนะคะ
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นคลุมไหล่
คุมไหล่ใช่ไหมคะดิฉันเคยเอามา
จะเป็นผ้าเป็นผ้ามัดเย็บย้อม
มัดเย็บย้อมนะคะ
ใช่
ขอบพระคุณอาจารย์สมานมากเลยนะคะที่ให้ความรู้วันนี้แต่นี่หนังสือเล่มนี้เนี่ยน่าซื้อจริงๆเลยนะมันแบบภาพมันจุใจมากเลยอะจุจริงๆเลยแล้วเป็นเป็นผืนที่ถ้าพูดถึงจริงไหมถ้าถ้าอาจารย์สมานมันเป็นผ้าที่ถือว่าเป็น masterpiece ได้ไหมพวกเนี้ย
เล่มนี้คือเป็นผืนที่สวยๆที่เวลาเขามี
อืม
นิทรรศการในคอลเลกชันของพิพิธภัณฑ์เขาก็คัดมาน่ะแล้วก็มาจัดนิทรรศการแล้วก็ทำหนังสือประกอบนิทรรศการ
ค่ะ อืมโอเคเลยค่ะวันนี้ไม่รบกวนอาจารย์สมานแล้วนะคะ
แต่ว่า แต่ว่านานๆก็จัดทีหนึ่งนะที่นี่เนี่ย
ได้
นิทรรศการเอาผ้าคือแบบพื้นเด่นมากๆ
เดี๋ยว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 ไม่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  อาจารย์สมานคะเราต้องบุกไปถึงที่เขาดีกว่าเราต้องบุกไปถึงที่เขาเพราะไงรู้ไหมเราจะได้ไปดูของของเขาเพราะว่าเท่าที่เท่าที่พูดคุยกับเขามาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แค่แบบว่า สามสิบสี่สิบผืนแล้วมันมีหลายร้อยผืนเลยนะคะในสกุลต่างๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยมันมีเยอะมาก นะคะก็เลยคิดว่าเราควรจะจะต้องไปดูซะหน่อยละเดี๋ยวจะต้องขออนุญาตเป็นเรื่องเป็นราวละเข้าไปชมนะคะกราบขอบพระคุณอาจารย์สมานมากเลยนะคะวันนี้ฮัลโหลค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจหนังสือนะคะผ้ามัดหมี่เขมรนะคะจัดทำโดยพิพิธภัณฑ์ฟุกุโอกะอาร์ตมิวเซียมใช่ไหมคะเนี่ยเป็นคนที่ทำเนี่ยหนังสือเล่มนี้ออกมาเนี่ยนะคะเรามีจำนวนจำกัดแล้วขอบอกก่อนนะคะ ปิดตำนานแน่นอนนะคะ เพราะว่าหนังสือทั้งหมดอยู่กับดิฉันหมดแล้วนะคะ ส่วนจะผลิตเขาจะผลิตเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยเออไม่สามารถจะตอบได้นะคะ แต่ว่าเราก็ได้กว้านมาหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวติดต่อมาเดี๋ยวเราจะให้รายละเอียดว่าราคาเท่าไหร่ค่าค่าส่งเท่าไหร่อะไรยังไง เดี๋ยวเราจะบอกไว้รายละเอียดทั้งหมดนะคะ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ กรุณาชมและดูข้างล่างนะคะ จะได้รู้รายละเอียดเพราะดิฉันจะใส่รายละเอียดไว้ครบหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาค่าขนส่งนะคะ อะไรยังไงทั้งหมดเลยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ